จ๋าเที่ยงแล้วหาอะไรกินปะ
ไปสิ เขาก็หิวแล้วเหมือนกัน
นั่งดีๆหน่อยเพิ่งเล่นโทรศัพท์
เออ รู้แล้วน่า
นี่เล่นโทรศัพท์มาตลอดทางเลยเหรอ
อะไรก็มาใกล้ๆเอง ไม่เห็นเป็นไร
สากินอะไร
อะไรก็ได้ สั่งไปเลย
พี่ครับสั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ กินก่อนก็ได้ค่อยเล่นโทรศัพท์ ถามจริงเหอะคุยกับใครนักหนา ติดมือถือมากไปแล้วนะ
ก็ปกติปะ แค่คุยกับเพื่อนอะ
อย่าให้มากเกินไปนะสาพี่พูดแล้วนะ
รู้แล้วน่า เออพี่สารนัดกับเพื่อนไว้อะเดี๋ยวพี่เข้าบ้านก่อนเลยนะ
เพื่อนผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิงไอเมย์ไงพี่ก็รู้จัก
แล้วจะไปที่ไหนกัน
ร้านคาเฟ่พี่แถวนี้แหละ งั้นสาไปก่อนนะพี่ ไปก่อนนะ
คิดว่าเชื่อเหรอว่าไปกับเพื่อน
ฮัลโหลสาอืม พี่อยู่ร้านโซยูคาเฟ่สุขสวัสดิ์สามสิบนะ อืม สารีบตามมานะพี่รออยู่ โอเคครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันนะ อ้าวสาเชิญนั่งก่อนเลย โอ้ยสาตัวจริงน่ารักกว่าในรูปมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยชมเกิน แล้วนี่สั่งอะไรหรือยังอะ
ยังเลยพี่ก็รอสั่งพร้อมหนูนี่แหละกินอะไรอ่ะไปไปดูกัน
ปังงั้นไปสั่งกันเลยดีกว่า
โอเคไป โอเคมาสากินอะไรดีอ่ะ พี่เอาส้มสมูทตี้อ่ะ
หนูเอาเป็นเบอร์รี่สมูทตี้
โอเค
พี่ถ่ายรูปให้สาหน่อยดิ
โอเคมาดิพี่ถ่ายให้มา หนึ่งสองสาม
พี่ก้ามหนึ่งว่าเราเซลฟี่กันดีกว่า ไหม
กูว่าแล้วคิดไว้ไม่มีผิด
เครื่องดื่มได้แล้วนะคะ เครื่องดื่มได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ อืมน้ำอร่อยนะเนี่ยร้านเนี้ย
อืมอร่อยจริงๆอ่ะ
ไหนบอกว่ามากับเมย์ไงแล้วนี่คืออะไร
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ
เฮ้ยมึงเป็นใครวะจับน้องเขาเงี้ย
กูเป็นเพื่อนมึงไง
หมายความว่าไงอ่ะ รู้จักกันเหรอ
หมายความว่าไงอ่ะเหรอ
อ้าวเฮ้ยนัดโอ้โห มากูถึงที่เลยเว้ยมาถึงก็ถอนหายใจเลยมีอะไรวะ
กูมีเรื่องให้มึงช่วยหน่อยอะ
เรื่องอะไรวะถ้าเรื่องเงินอะช่วงนี้กูไม่ค่อยมีนะเว้ยช็อตอยู่
ไม่ใช่เรื่องเงินหรอกเป็นเรื่องของเมียกูเองอะ
เมียมึงทำไมวะกูเห็นคบกันดีๆอยู่นะเว้ย
พอดีช่วงนี้มันติดโทรศัพท์เข้าห้องน้ำมันก็เล่นโทรศัพท์
เออ
กินข้าวมันก็เล่นโทรศัพท์
เฮ้ยแปลกๆเว้ย
พอกูบอกให้มันวางโทรศัพท์มันก็ปิดเสียงคว่ำจอลง
เออ
กูว่ามันมีพิรุธอะ กูก็เลยอยากให้มึงลองไปจีบเมียกูดูหน่อยแล้วก็ชวนมันออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรก็ได้
เออ เฮ้ยเพื่อนมึงคิดดีแล้วเหรอวะ แต่ว่าโอเคได้เดี๋ยวลองดูแล้วกันไหนๆมึงก็ขอมาแล้วเพื่อน
อืม
โอเค
ลองดู
เออได้
พี่นัทสาขอโทษ
ขอโทษเหรอก่อนทำทำไมไม่คิด ถ้าพี่ทำแบบนี้สาจะรู้สึกยังไง
สาขอโทษพี่สาผิดไปแล้ว
นับจากวันนี้ไปเราเลิกกันนะสา
พี่นัทพี่นัทฟังสาก่อน
เฮ้ยเพื่อนงั้นเราไปดีกว่า ไป
พี่นัท
เอาไป
ฟังสาก่อนพี่นัทสาขอโทษพี่นัท